สวัสดีครับ ทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ นะครับกดติดตามนะครับขอบพระคุณมากนะครับ นะครับด้านหน้านี่ครับผมเป็นต้องการมากเลยครับเหรียญนี้นะครับด้านด้านหน้านะครับเป็นพระองค์ท่านนะครับนะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับสวยและงดงามนะครับ นะครับ ผมจะมาอธิบายเรื่องนี้เรื่องการติดต่อก่อนนะครับ ต้องขออภัยนะครับเรื่องการโทรศัพท์นะครับผม ติดต่อ เดี๋ยวผมจะปรับปรุงใหม่นะครับผมจะมา ให้ลูกค้าเข้ามาที่ ไลน์ นะครับผมจะขึ้นขึ้นหน้าจอไว้ให้นะครับเป็นเบอร์นะครับเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับนะครับเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้ให้ดูนะครับ นะครับเป็นเบอร์นะครับเห็นไหมครับเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับพิมพ์เบอร์นี้เข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาที่ ไลน์ นะครับเท่านั้นนะครับ กรุณานะครับพิมพ์เบอร์เข้ามานะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ และ เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับถ้าลูกค้าส่งเหรียญมาประเมินหรือส่งเหรียญมาสอบถามได้นะครับที่ทางไลน์นี้เท่านั้นนะครับพิมพ์เบอร์นี้เท่านั้นนะครับเข้ามาที่ไลน์ได้เลยนะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับโชว์ที่หน้าจอไว้ให้แล้วนะครับพิมพ์มันมีด้วยกันอยู่สองอย่าง ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์เราใส่เบอร์หมายเลขนี้เบอร์เข้าไปเลยนะครับหมายเลขนี้ครับหมายเลขโทรศัพท์นี้ กดเข้าไปเลยนะครับและจะขึ้น หน้าไลน์ของผมเลยนะครับเป็นหน้าไลน์เลยนะครับแล้วก็เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่ ติดตามกันอยู่นะครับนะครับผมจะมาอธิบายเหรียญนี้นะครับการผลิตเป็นจำนวนมากนะครับเป็นเหรียญครุฑนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับนะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับดูด้านหน้าก่อนนะครับสวยและงดงามนะครับนี่ด้านหลังนะครับเป็นเหรียญครุฑนะครับ นะครับรัฐรัฐบาลไทยนะครับนะฮะเขาพิมพ์ด้านหลังนะครับรัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดอ่าหนึ่งบาทนะครับด้านด้านตรงกลางก็เป็นครุฑนะครับครุฑนะครับสวยและงดงามนะครับ เหรียญนี้นะครับผมจะบอกเลยครับทุกๆท่านนะครับมีด้วยกันอยู่ทุก ทุกคนนะครับที่บ้านนะครับทุกบ้านมีหมดนะครับเหรียญครุฑแบบนี้ทุกคนเคยเห็นทุกคน จับมีอยู่ครับทุกบ้านมีหมด แต่การผลิตอยู่โนแบบโหแบบสุดยอดเลยอ่ะ ผลิตเยอะมากนะครับราคายังไม่แพงนะครับเหรียญปกตินะครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ นี้นะครับราคาสูงมากกว่าหน้าเหรียญนะครับนะครับหนึ่งบาทนะครับ นะครับหนึ่งบาทแพงกว่าหนึ่งบาทนะครับเนี่ยอันนี้เหรียญนี้นะครับยังยังไม่รับซื้อนะครับการผลิตเป็นจำนวนมากนะครับทุกทุกท่านนะครับไม่รับซื้อนะครับนะครับเหรียญคุดนะครับผมจะให้ดูเหรียญที่สองนะครับผมรับซื้อสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหรียญที่สองนะครับนะครับดูคลิปให้จบนะครับกรุณาดูคลิปให้จบก่อนนะครับเหรียญเป็นลักษณะไหน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเดี๋ยวให้ดูนะครับนะครับนี่รัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเท่านั้นนะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งบาทเหรียญคุดนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ไม่ใช่เหรียญนี้นะครับเหรียญที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเป็นอย่างไรนะครับดูไปพร้อมๆกันจับเหรียญขึ้นมาดูได้เลยนะครับดูไปสังเกตไปพร้อมๆกันนี่นะครับ เหรียญปั๊มไม่ติดนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีพระองค์ท่านนะครับเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับแบบนี้นะครับยินดีรับซื้อเหรียญ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับดูขอบตั้งนะครับไม่มีรอยการเจียนะครับไม่มีนะครับเห็นไหมครับขอบจะตั้งนะครับ เหรียญปั๊มไม่ติดนะครับผมยืนยันมีจริงถ้าคุณสังเกตนะครับ ยินดีรับซื้อเหรียญนี้เลยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมีอยู่จริงนะครับทุกท่าน ผมได้มาหนึ่งเหรียญนะครับได้มาแต่ ลูกค้านะครับ ผมจ่ายเงินจริงนะครับลูกค้าขอให้มีแบบนี้นะครับผมจ่ายจริงรับซื้อจริงออกไปทุกคลิปนะครับขอให้ทุกท่านมีเหมือนกับผมนะครับยินดีรับซื้ออันนี้การปั๊มผิดพลาดเห็นไหมครับเห็นไหมครับอ่า ขอบเหรียญนะครับต้องตั้งนะครับเห็นไหมครับขอบเหรียญต้องตั้งนะครับมีรอยตั้งถ้าเจียจะไม่มีรอยตั้งนะครับ นะครับเนี่ยรอยเจียจะไม่มีนะครับรอยเจียจะไม่มี นะครับจะไม่มีการตั้งเห็นไหมการเห็นไหมขอบจะตั้งนะครับต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับนะครับ ส่งมาประเมินราคาที่ไลน์ได้เลยนะครับผม ผมขึ้นหน้าจอให้แล้วนะครับ พิมพ์เบอร์เข้ามาที่ไลน์ได้เลยนะครับต้องเป็นแบบนี้ครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะครับขอบเห็นไหมครับขอบจะตั้งและด้านในจะเห็นไหมครับจะเนียนไม่มีพระองค์ท่านเห็นไหมครับ นี่การเขาเรียกว่าปั๊มไม่ติดนะครับนะครับเรียกปั๊มติดด้านเดียวนะครับปั๊มไม่ติดนะครับ นะครับ ปั๊มไม่ติดด้านหนึ่งนะครับนะครับสังเกตเหรียญไปพร้อมๆกันนะครับเอาเหรียญขึ้นมาดูได้เลยนะครับเปรียบเทียบนี่ครับด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับรัฐบาลไทยนะครับนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับหนึ่งบาทนะครับเห็นไหมครับเป็นคุดนะครับตรงกลางครับ เป็นคุดนะครับ เห็นไหมครับถ้าคุณสังเกตเหรียญคุณได้รับเงินนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับปั๊มไม่ติดด้านหนึ่งนะครับปั๊มผิดพลาดนะครับ แต่ต้องมี แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นะต้องมีด้านหลังปั๊มด้านหนึ่งไม่ติดต้องมีด้านหลังด้าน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 หลังปั๊มไม่ติดก็ต้องมีด้านหน้านะครับสังเกตเหรียญเลยได้เลยนะครับผมยินดีรับซื้อซื้อนะครับสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รับซื้อจริงขอให้ลูกค้ามีแบบผมนะครับยินดีรับซื้อนะครับทุกทุกท่านนะครับนะครับขอบพระคุณมากนะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านได้เลยนะครับยิน นะครับถ้าใครมีส่งมารูปมาทางไลน์มาประเมินราคาก่อนนะครับเหรียญนี้ผมให้ราคา หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับเอ้ยพูดผิดนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไม่ผิดนะครับจ่ายคุณมีเหรียญหนึ่งบาท แต่ผมจ่ายให้คุณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับนี่ต้องเป็นขอบแบบนี้ครับขอบตั้งเห็นไหมครับนะครับไม่มีพระองค์ท่านเห็นไหมครับนะครับปั๊มไม่ติดเห็นไหมครับ ปั๊มไม่ติดนะครับ ย้ำนะครับทุกท่านนะครับต้องดูเหรียญสังเกตไปพร้อมๆกันนะครับเห็นไหมครับสวยแล้วงดงามนะครับทุกท่านนะครับเหรียญปกติไม่รับซื้อนะครับยังไม่มีราคานะครับการผลิตเป็นจำนวนมากนะครับ นะครับการผลิตเป็นจำนวนมากแต่ปั๊มผิดพลาดนะครับผมยินดีรับซื้อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททางขวามือนะครับสังเกตขวามือนะครับนะครับจะมีเห็นไหมขอบตะตั้งนะครับนะไม่การเจียนะครับผมยืนยันได้เลยนะครับมีอยู่จริง นะครับนะครับมีอยู่จริงนะครับนี่เห็นไหมครับ อ่าไม่มีพระองค์ท่านนะครับภูมิพลอดุลยเดชซ้ายมือนะครับซ้ายมือ ยังไม่มีราคานะครับไม่รับซื้อนะครับเหรียญปกติไม่รับซื้อนะครับซ้ายมือนะครับขวามือผมรับซื้อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับกรุณาดูคลิปให้จบก่อนนะครับแล้วค่อยเป็นนำไปหาเหรียญมานะครับนะครับแล้วส่งรูปมาทางไลน์ได้เลยนะครับติดต่อทางไลน์ทางไลน์เราตอบได้ทุก ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับส่งมาที่ไลน์ได้เลยนะครับทางร้านเราตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับให้ลูกค้านะครับนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับด้านหลังนะครับ คุดเห็นไหมครับ นะครับเหรียญปกติอยู่ซ้ายมือนะครับขวามือผมรับนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต้องเป็นปั๊มไม่ติดนะครับซ้ายมือไม่รับนะครับซ้ายมือไม่รับเยอะ ย้ำเลยครับเหรียญปกติ ไม่มีราคานะครับยังไม่มีราคานะครับเหรียญปกติยังไม่มีราคายังไม่รับซื้อนะครับ ต้องเป็นเหรียญขวามือนะครับรับซื้อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปั๊มไม่ติดนะครับด้านหนึ่งนะครับเป็นด้านหัวนะครับนะครับ เห็นไหมครับ รัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับหนึ่งบาทคุดนะครับ นะครับหนึ่งบาทคุดทุกท่านนะครับสังเกตเหรียญก่อนใช้นะครับสังเกตเหรียญได้เลยนะครับมีอยู่จริงผมยืนยันนะครับยืนยันเลยเลยครับ มีอยู่จริง ถ้าคุณสังเกตเหรียญสักนิดนึงนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม